โหยี่สิบสองคนเรามาแค่เจ็ดคน แต่แต่ได้
เฮ้ยเจอเจอ
แต่ที่สี่โคตร เออเออแทบอยู่เลยจริงเอิ้น
เอา
Kill them all. Make them suffer.
ได้ปืนแล้ววะเนี่ยเอ้ยคนแม่ง ปืนพก โอ้โห หน้าสั่นเลย
เอ้ยไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวแตกหนึ่งเลือดแมวเพื่อกองยาล่ะ เดี๋ยวแตก
อ้าว โอ้ยเฮียนี่มันชอบลอยอ่ะโอ้เย็ดไหม
ครับอ๋อรู้แล้ว มันรู้แล้วล่ะมันรู้แล้ว คือมันจะ มันมันจะเอาเพื่อนมาหลอกล่อวันนี้มันก็จะโจมตีเลยทีเดียว สองรุมหนึ่งกระจอก โกงเกิน สองรุมหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ถนัดปืนนี้เลยวะ
ปืนนี้ไม่ถนัดแต่ปืนอื่นๆโคตรถนัดเลยปืนเอาจะแตะเออ
อุ้ย ได้ปืนระเบิดพอดีเลย
แฮ่แฮ่ตายแน่ ยิงตายแน่ฮ่า ไอ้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 เออแตกหนึ่งเลย ไปไปไปไอ้
ปืนกระดาษ
ปืนกระดาษกระจอก ไม่ได้กระจอกกระจอกนี่นะ
เฮ้ยมันจอกไม่จอกไม่กระจอกเด้อ
แตก ไม่กระจอกแล้ว ไม่กระจอกแล้วนี่นะ ไปไปเอาไป ไปไปเอ้ยยิงเลยยิงสวย
เฮ้ยยิงมันให้ดีเฮียเนี่ยโอ้โหเฮีย น่าเบื่อกูจะฆ่ามึงกูน่าเบื่อ
น่าเบื่อ น่าเบื่อ มันน่าเบื่อจริงๆไม่ทันได้ได้ยิงสักครั้งเดียวก็โดนฆ่าก่อนทุกทีเลย
โดนยิงโดนหลังยิง
เออหนึ่งตรงนั้นมันมันล้อขึ้นมันสองตัว
โป่ง
นี่
โป่ง
ถ้าเกมนี้ไม่มีระเบิดเหรอ
โป่ง ไม่มันมีแต่มีดมันมีระเบิดอยู่
มีมีขว้างระเบิดไหม ขว้างระเบิดโคตรเยี่ยมเลย
แม่งตอนนี้ทำไมกากจังวะ
เออ
ตอนยังไม่อัดแม่งโคตรเก่งเลยโคตรโคตรโคตรผิวอ่ะบอกเลยตอนนั้น
เออ
โอ้โหดูดิ
เพื่อ แตกสองแตกสามแตกสี่แตกห้าแตกหกแตกเจ็ดแตกแปดแตกเก้าสิบ สงสัยอยู่สงสัยเกมนี้มันมัน มัน มันอยากจะเล่น ด้วยเรามันเลยให้ส่งไปห้องมหาโหด ส่งกันไปห้องมหาโหดเรือตายหมดเลย
นี่ไงตาย
ไปหนึ่งคนแล้ว ระวังครับระวังนะหน้าไงนะมาแล้วมันเออเออโอ้
โป่ง
มันได้ปืนเลยวะเนี่ย ปืนมันเป็นปืนโหดๆ เยอะ โหยี่สิบสองคนเรามาแค่เจ็ดคน แต่แต่ได้
เฮ้ยเจอเจอ
แต่ที่สี่โคตร เออเออแทบอยู่เลยยิงเอิ้น
เอาอย่าข้างคอกูไม่
มันดักหลังดักหน้าดักหลังสีน้ำเงินมีน้อยกว่าแต่เสือกชนะหมดกด น่าเบื่อ
หัวแตก
แต่หนึ่งคนแตกสองคนแตกสามคนแตกสี่
ไม่ตาย
ไม่ตายอ่ะ หมดเกิน เออหลบหลบยิงยิงมัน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 
โอ้ทำไมกูกากจังวะตาเนี้ย
เอออ๋อ แต่ว่าตอนที่ไม่ได้อัดวิดีโอนี่โคตรเก่งนะเนี่ยผิวไหวเราสายลม
ดูดิ
โอ้
แม่งตายเอาตายเอาอยู่ ไอ้เหี้ย
เออเอาใจออก สงสัยไอ้ยูทูบนี่สงสัยเกมนี้ มันมันอยากจะ มันอยากจะกวนเราตอนเราอัดวิดีโอเลยให้มันส่งห้องมหาโหด โอ้มันมันพามาห้องมหาโหดนี่นา
นี่
เออ
สิบเอ็ดตัวละ
เออเดือดเกิดเกิดเอ้ยเบือดเธอเธอจะต้องเธอจะนั่นพี่เอิร์ธ
โอเค เฮ้ยใครกระโดด
แค่ก็เป็นตัวของเองก็พอนั่นแหละ ของเองก็พอแล้
โอ้ฆ่าได้ตัวหนึ่ง
ว อะไรแบบนี้ แล้วก็ต้องหา
ได้ปืนเอวมาแล้ว
เอวเอวโคตรแรงนะเบือดแต่ แต่มันยิงไม่โดนไม่แต่นัดเดียวมันมันยิงไปไปช้า ยิงช้าถ้าโดนนัดเดียวแตกเออ
หัวแตก
หัวแตกยังไม่ตั้งตัวมาดักหน้าดักหลังหลักล้อมหลังล้อมหน้าเพื่อน มีแผนเราให้เพื่อนไปตัวหลอกล่อแล้วเราค่อยจัดการทีเดียวแหละ <laughs> มันได้อาวุธนี้มันโหดเกิน มันไม่ได้อาวุธโหดๆว่ะโกงเกิน นี่แต่งเออ
เฮ้ย ได้แกลลิงมาเมื่อกี้
เออโอ้
นี่
เป็นลิงชิป <laughs> โอ้โหเบิร์ดสนุกน่าสนุกแล้วอะ
โอ้
ใครยิงหัวมาเนี่ย เบิร์ด
เอ้า ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เออ เออ ยังไม่โดนเลยอะไรเลยเล็กสงสัยมี sniper เล็งหัวพี่เอิร์ธตึง มาแล้ว ไอเออแตกสอง มามามาแล้ว อ่า โอเคมันได้ปืนเอลอ่ะ ในตอนนี้
ได้ที่ห้า
ที่ห้าอีกแล้วโอ้ที่ห้าตามเคย โอ้ย เต้นซะเลยวินวอป